สวัสดีครับปืนยิงปลาวังสะพุงครับผม วันนี้ช่าง Khuha ส่งงานครับหนึ่งลำครับ ของพี่สุริยานะครับ ปีกซุปเปอร์ลีนนะครับ50 เซนนะครับความกว้างนะไกเซฟนกเหมือนเดิมนะครับ ก็ผลงานก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีงานกำลังขึ้นนะครับ นี่เลยนะครับตามรายการเลยนะครับ เร่งให้ทุกท่านนะครับ เร่งมากก็ไม่ไหวนะครับ เครื่องก็จะพังคนก็จะพังนะครับ ต้องรอกันนิดนึงนะครับ นี่ประมาณนี้ โอเคครับผม ฝากกดตามกันด้วยนะครับ บอกราคาเลยนะครับ กระบอกนี้จบที่ 3,200 นะครับเป็นรางฝังทองเหลืองนะครับ ประดู่ฝังรางทองเหลืองนะครับ ปกติแล้วตัวนี้นะครับเริ่มต้นที่ 2,500 นะครับสเต็ปธรรมดานะครับ ปีกค้างคาวนะครับผมไกเซฟเหมือนเดิม 2,500 ปีกโรลเลอร์เพิ่มอีก400ท่อทองเหลืองฝังทองเหลืองก็เพิ่มอีก400นะครับ โอเคครับผม สอบถามกันได้เลยนะครับ บางคลิปก็มีเบอร์โทรเนาะ เบอร์โทรผมก็ 0636784714 นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาครับผมวันนี้ปืนยิงปลาวังสะพุงนะครับ สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับ